วันนี้เราก็มาทำ ซาลาเปาไส้หน่อไม้นะคะใส่หมู มีแป้ง เครื่องปรุงนะคะมีแป้งเค้ก สปันเค้กนะคะ150 กรัมไข่1ฟอง ผงฟู 6 กรัมนะคะ พริก แดงปั่น ผักชีนะคะตามชอบ เนย50 กรัม เนยขาวนะคะ หอมครึ่งถ้วยครึ่ง แล้วก็หน่อไม้ ในต้มน้ำล้างน้ำต้มน้ำแล้วนะคะ น้ำอีก250 กรัม นะคะ อันนี้เนื้อหมูเนี่ยเราก็มาปั่นนะคะ มาปั่นเสร็จก็ใส่ ซอสภูเขาทอง นะคะ ผงชูรส ซอสหอยนางรม เดี๋ยวเราก็มีไข่ต้มอีก4 ฟองนะคะเดี๋ยวเราจะไปปอก เอามาใส่ หลังจากผัด ไส้เสร็จนะคะ แล้วมีแป้งข้าวโพดอีก20 กรัมนะคะ นี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดค่ะ นะเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ อันนี้ใช้ได้นะคะ ยีสต์ทำงานเห็นไหมคะเป็นฟอง ยีสต์กำลังเติบโตค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราผสมกับแป้งค่ะ โอเคนะคะเราก็ใส่แป้ง150 กรัมนะคะ เราใส่เกลือ อีกนิดหน่อยค่ะ เกลือฮิมาลายานะคะเกลือสีชมพูเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ แล้วเสร็จแล้ว เราก็ทำ คนไปคนมานะคะ เราใส่ผงฟูลงไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ผงฟู ผสม คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำ ทั้งหมดค่ะ ใส่น้ำลงไปทั้งหมดเลย รู้สึกว่า แป้งมันจะ น้อยไปน้อยหนึ่ง นะคะ รู้สึกว่าสูตรนี้มันจะ ไม่ได้นะคะแป๊บนึงค่ะ แป้งมันเหลวเราก็เติมแป้ง ไปเราจะต้องให้มันแห้งค่ะ ถ้าแป้งมันเปียกไปนะคะเราต้องเติม ถ้าแป้งส่วนผสมมันเปียกไปเราต้องเติมแป้งค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าแป้งมันไม่แห้งนะคะ มันจะไม่ตั้งตัวค่ะมันจะล้ม เดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะ นะคะ แป้งมันจะมีลักษณะ แห้งๆหน่อย นะคะ ไอ้ตอนนี้แห้งๆไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเราใส่ เนยขาวเข้าไปเนี่ยมันจะไม่แห้งอะค่ะ เนยขาวมันจะทำให้แป้งนุ่ม นะคะ จวนแล้วค่ะนะคะใส่เนยขาว โอเคนะคะ เดี๋ยวจะนวดในนี้เลย จะมือละค่ะ จะเอามือลง ก็บอกว่าให้เอาผ้ารอง ใต้นี้ นะคะมันจะลดเสียง ลองอีกอันหนึ่ง เสียงมันดังกุ๊บกับกุ๊บกับได้ยินไหมฮะ เสียงเก้าอี้อะค่ะ เราจะให้แป้งแห้งนะคะ หน่อยหนึ่ง ไม่ให้เหลวค่ะ เพราะแป้งเหลวเนี่ยมันจะไม่อยู่ตัว คิดว่าตอนผสมน้ำทีหลังเนี่ยนะคะน้ำร้อนเนี่ยรู้สึกจะเพิ่มน้ำเข้าไปอีก50 ml แป้งมันถึงเหลวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาผสมแป้งเติมเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะ นวดแป้งให้เนียนนะคะ เราจะปั้นไส้นะคะ จะทำให้ดูหนึ่งอันค่ะ แล้วที่เหลือ ก็ ไปหัดทำเอาเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปั้นไส้ นะคะ เป็นลูกโตๆขนาดนี้ กินให้สะใจเลยค่ะ อีกลูกหนึ่งค่ะ อีกลูกหนึ่ง ใส่ไข่ต้มนะคะ บางคนก็ใส่ไข่เค็ม แต่พี่จุ๋มไม่ชอบกินเค็ม ก็เลยใส่ไข่ต้ม นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปั้นให้เป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ พอได้ไอเดียนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ จะได้วิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปค่ะ เราก็ทำ แป้งให้เป็นรูป เหมือนเขาเรียกขนมอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นบุ๋มตรงกลางอะค่ะ เนาะเหมือนไข่ดาวอะ เราก็เอาไส้มาวางตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็ดึง ไปกดไปค่ะ นะคะ ดึงไปกดไป นี่ค่ะ ให้มันเป็นแบบนี้ นะคะมันก็จะติดกัน นะคะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วแป้งมันจะตั้งดีมันจะไม่ย้อย แป้งมันจะตั้งดีมันจะไม่ย้อยนะคะ โอเคไหมคะ นะทำไม่ยากใช่ไหมเนี่ย จุ๋มชอบนั่งทำขนม อยากกิน